สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวเราจะลองเอาอาคาสะลูกรักเดอะแบกของเรานะ ไปลองฟาดกับคนในเซิร์ฟดูนะ ก็คือรูปแบบอ่าของทีมเนี่ยจะเป็นทางด้านของ damage หนึ่งตัวคืออากาสะแล้วก็ทางด้านของ support เนี่ยผมจะใส่มา สอง ตัว แล้วก็ทางด้านของดาคิอสูรหนึ่งตัว ซึ่งอ่าดาคิอสูรเนี่ยพลังอยู่แค่ หกแสน ก็คือช่วยเอามาแชร์ damage นิดหน่อยนะก็คือไม่ให้อากาสะตายไวเกินไปนะเพราะว่าคนที่เราจะไป test เนี่ยก็พลังใกล้เคียงกันละกัน เพราะว่าเขาก็ damage ตัว damage อยู่ประมาณคนละ สองสาม ตัว เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเนี่ยใส่ใส่เข้ามาหน่อยแล้วก็ให้มันมี buff อันนี้นิดนึงให้อากาสะมันได้อ่าเขาเรียกว่าโชว์ผลงานให้มันเก่งขึ้นอีกหน่อยนึงเอาจริงผมเอาอีกตัวนึงใส่ก็ได้นะเอาอันนี้ใส่เงี้ย อ่ะอากาสะจะได้แบบ full power ขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วกันอ่ะขอเอาลุยใส่ไปอีกตัวหนึ่งอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะดุสักแค่ไหนนะอ่ะก็ก่อนจะไปชมคลิปนะขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูอาคาสะเราก่อนนะตอนนี้มีอ่าอันใหม่มาอันนึงก็คือจะเป็นทางด้านของ rune แดงอ่ะอันเนี้ยก็คือได้มาเนี่ยโคตรดีนะผมบอกเลยว่าโคตรดีอันนี้คือไม่ได้รีนะ กดผสมมาปุ๊บแล้วมันได้มาอย่างนี้เลยดู op หลักเนี่ยเป็นเพิ่ม Attack กับ Extra Damage นะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยส่วนทางด้านของ skill เนี่ยมันมาเป็นทางด้านของเจาะเกราะขั้นสามแล้วก็อ่าคี เพอร์เซลเพอร์อะไรสักอย่างเนี่ยก็คือเมื่อเราโจมตีเนี่ยมีโอกาสเมื่อเราโจมตีติดคีมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตีปกติอีกหนึ่งครั้งนะซึ่ง มาเนี่ยค่อนข้างแบบเป็นอันที่โอเคนะก้อนเนี่ยเป็นเม็ดแรกเลยที่ผมผสมได้มาแล้วไม่ต้องรี status ไม่ต้องรี skill เลยนะคือได้มาเนี่ยสวยมากๆก้อนเนี่ยคือแบบโคตรดีนะวันเนี้ยอ่ะแล้วส่วนอีกเม็ดนึงอันนี้ผม ใส่ไปทางด้านของอ่า fury กับทางด้านของเมื่อเริ่ม turn มีโอกาสล้าง ซี ซี ซึ่งไอเม็ดเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับอาคาสะหรอกเดี๋ยวผมจะเอาเม็ดเนี่ยอ่าให้ทางด้านของดาคิหัวขาวหรือไม่ก็เกียวมีในอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยเอามาใส่ไว้ก่อนเพราะว่าอ่าตัวละครอื่นมันก็ยังมี มีของใส่ของมันอ่ะอากาสะก็เลยเอามาใส่ก่อนเพราะยังไงมันได้มาเป็นทางด้านของอ่าเพิ่มคีที่เอ่อเพิ่มคีไปด้วยก็ถือว่ายังค่อนข้างได้ใช้งานอยู่อ่ะตอนนี้อากาสะนะพลังอยู่ที่สองแสนเดี๋ยวนะร้อยพันหมื่นไม่ใช่สองแสนสิสองล้านสี่แสนห้าหมื่นกว่าๆนะก็พลังโจมตีอะไรอยู่ที่ประมาณนี้พลังโจมตีอาจจะลดไปนิดนึงอ่ะเพราะว่าเราเปลี่ยน rune ใหม่เอ้ยเปลี่ยนเอ่ออันนั้นใหม่แล้วก็อ่ารอบนี้เราจะเอาเป็นทางด้านของ handblade นะก็คือเอากงจักรไปใช้นะส่วน skill เคนโดเอาเป็น combo กับ extra damage อ่ะอ่าคอมมาก็เหมือนเดิมประมาณนี้ส่วน skin ก็ไม่ได้ใส่นะส่วนทางด้านของตัวละครอื่นๆนะก็เนสโกะกับทางด้านของชิโนบุก็มาเป็นแค่ตัว heal เฉยๆอ่ะส่วนทางด้านของดาคิก็เอามาช่วยแชร์ damage นิดหน่อยแล้วก็ลุยอย่างที่บอกไปว่าเราเอาใส่มาเพื่อให้มันได้ buff ตรงนี้ละกันอากาศะจะได้เป็นตัวละคร buff ที่อ่าค่อนข้างดีหน่อยเอาจริงอยากใช้เป็นทางด้านของทีมอสูรหมดเลยแต่ว่ามันจะไม่มีตัว heal นะก็คือถ้า ถ้ามันไม่มีถ้าแบบเอาตัวศูนย์ใส่หมดแบบไม่มีตัวฮิวเลยเหมือนเอาอากาสะไปแบบหนึ่งต่อห้าแบบจริงๆเลยก็คือมันไม่ไหวนะอากาสะเราไม่ได้แบบตึงอะไรขนาดนั้นนะอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเอาใช้เป็นรูปแบบทีมนี้แล้วกันนะอ่ะมาอ่า เดี๋ยวนี้เราจะมา test กับ สองสามคนแล้วกันอ่ะเอาเป็นคนแรกคุณนิกนะก็พลังอยู่ที่ห้าล้านห้ากว่าๆนะตัวละครเนี่ยค่อนข้างตึงอยู่พอสมควรนะสำหรับคนนี้มาเดี๋ยวเรามาลองดู ไฟโต กดคูณสอง ปับปับปับอ่ะฝั่งนู้นเปิดก่อนแปดแสนมาเบิ้ลอีกทีนึงห้าแสน มาเนสโกะฮิวมาก่อนเพราะว่าลุยนี่เกือบตายอ่ะอากาศะได้จาก buff มาแล้วก็โดดทุบไปห้าล้านกว่าเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือใส่ rune มาใหม่นะคือไล่ตีดีมาก เอ่อโอเคไม่ได้แค่คูณสองอ่ะ มาฟาดเข้าไป อ่ะเดี๋ยวเราจะมารอดูนะว่า ulti อากาศะเนี่ยจะตึงสักแค่ไหนนะ ulti อากาศะของเราเนี่ยอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้ดาคิตายไปแล้วหนึ่งนะก็คือบอกแล้วว่าใส่มามันแค่ช่วยแบบล่อเป้าเฉยๆนะมัน มันไม่มันไม่ได้มีประโยชน์อะเออเอาง่ายคือมันไม่ได้มีประโยชน์นะเอามาแค่ล่อเป้านิดหน่อยอ่ะอากาศะฝั่งนู้นต่อยมาล้านแปดนะเบิ้ลมาอีกทีนึง ปับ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 ตายปะเนี่ยหกแสนอ่ะเนสโกะฮิวมาก่อน ปาบเขาให้สามล้านเก้าเกือบเต็มหลอดโอเคอ่า คิยูตีมาปกติอ่ะชิโนบุฮิวแล้วก็ buff damage buff ให้อากาศะตอนนี้อากาศะสิบ stack นะมา สิบ stack ฟาดไป สิบเจ็ดล้าน <laughs> โคตรแรงบอกเลยว่าอากาศะสิบ stack เนี่ยโอกาสที่แบบว่าต่อยแล้วศัตรูจะตายเนี่ยมีโอกาสแบบเยอะมากนะเออ เฮ้ยถือว่าแรงเอาเรื่องนะเอาจริงเนี่ยอันนี้สงเนี่ยต้องบอกว่า จากเนซึโกะด้วยเป็นตัวฮิวนะ คือฮิวฮิวดุมากนะเนซึโกะเนี่ย เดี๋ยวเราลองแบบ เดี๋ยวเราลองเอาชิโนบุออกดูนะ เดี๋ยวเราอาจจะลองเอาชิโนบุออกดูว่ามันจะโหดสักแค่ไหน แบบเอาเป็นอ่า buff อสูรสี่ตัว อ่ะก็จะมีอากาสะมีลุยมีดาคิแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็เอาเนซึโกะมาไว้เป็นตัวฮิวนิดหน่อยอ่าโอเคอันนี้ก็ฟาดไป damage เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่า damage นี่คือมาจากอากาสะแทบจะ pure ๆเลยนะก็คือ damage อากาสะเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านเกือบยี่สิบหกล้านแล้วก็พวกเนซึโกะเนี่ยล้านสี่แล้วก็อันนี้เนี่ยรวมๆแล้วตัวอื่นเนี่ยก็ประมาณสองล้านได้อะก็ถือว่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะสองล้านคือตีใครไม่ตายอ่ะบอกง่ายๆโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดู เดี๋ยวเราเอาชิโนบุออกปั๊บแล้วก็เอาตัวละครอื่นใส่เข้าไปผมขอเอาเป็นทางด้านของอันนี้ละกันอ่ะอ่าลุยกับ เอ็นมูอันนี้คือเลเวลหนึ่งนะเนี่ยพลังคือไม่ไม่นี่อยู่ละมาแล้วก็ดาคินี่ก็เอามาช่วยแชร์แต่เอาจริงดาคินี่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะมัน นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราเอาดาคิออกด้วยแล้วกัน แล้วก็เอาเอ่อ เอ็นมูร่างนี้เอาเข้าไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ อากิทาโร่แล้วกันอ่ะอากิทาโร่เป็นทั้งหมดสี่ buff อสูรนะนี่สี่ buff อสูรก็คือเพิ่ม เอช พี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ Attack อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่ะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันโอเคอันเนี้ยคือตัวละครมีแค่สองตัวนะหลักๆเลยแล้วก็ damage หลักๆก็คืออยู่ที่อาคาสะนั่นเองนะมาเดี๋ยวมาลองกับคุณนิกอีกรอบนึงแล้วกันดูก่อนว่ามันจะไหวหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะอันนี้คือไม่เคยลองมาก่อนเหมือนกันนะ มาแต่ว่าดูจากเมื่อกี้แล้วเนี่ยชิโนบุก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะฮิวเท่าไม่ค่อยฮิวแรงเท่าไหร่เหมือนกัน อ่าโอเค เอ่อล่วงไปสอง ปั๊บเขาให้ฮิวมา หลักๆเลยคืออยู่ที่สองตัว ทำไมผมรู้สึกว่ามันอืดๆวะ ว่าผมปกกดคูณสองแล้วนะ อ่า ปรับคว้างเข้าไปโอเคไม่เป็นอะไร มา อาคาสะฝั่งนั้นซัดมาปาบสองล้าน ปั๊บปั๊บปั๊บกิยูตีอ่ากิทาโร่มาโอเคอากาศะโดนไปด้วย แล้วก็เบิ้ลอีกทีหนึ่งตายเลยปะเนี่ย โอเคตุย <laughs> ดวงดีเกินฝั่งนั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เบิ้ลกันมาแบบว่า <laughs> ทั้งอากาศะทั้งกิยูนี่เบิ้ลกันแบบรัวๆเลย มาตีตีตีเข้ามา หกแสนปั๊บปั๊บปั๊บ ห้าแสน มาฮิวแล้วก็ buff damage ไปอีกนิดนึง อาสาทุบไปสี่ล้านห้า แล้วก็เบิ้ลอีกทีหนึ่งสองล้านสองเกือบตายโอเคอ่ะอ่าเรนโงคุเกือบตายอยู่เมื่อกี้โอเค นึกว่าเดี๋ยวจะตายไปซะแล้วเมื่อกี้ โอเคตายไปสอง มา ตีตีถ้าเขาไม่เบิ้ล skill อะโอกาสชนะผมว่ามีนะน่าจะมีเยอะเลยแหละแต่พอโดนเบิ้ล skill ไปด้วยก็คือเลยแบบค่อนข้างลำบากหน่อยนะ เพราะมันเป็น ulti เดี่ยวทั้งคู่ด้วยไงเวลาเบิ้ลทีก็แรงแบบแรงมาก โอเคฮิวมาสี่ล้านกว่า มาฝั่งนั้นฮิวมาด้วย โป่งเข้าไปล้านกว่า มา ซัดเข้ามาเลยไอ้น้อง ปั๊บสามล้าน เบาๆเบาๆ ปั๊บ เจ็ดล้านตายสาม <laughs> ตีเข้าไปอีกสองล้านหก แล้วก็ตีปกติไปอีก คือแบบขอให้แค่ได้ต่อยอ่ะ ขอแค่มันได้ยืนอ่ะแล้วก็ได้ต่อยอ่ะผมว่าเถื่อนแบบเถื่อนมากนะอากาศาเนี่ย ต่อให้ meta ปัจจุบันเนี่ยเอ่อต่อให้เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยพวกเกียวมีพวกอะไรมาเนี่ยใครที่ปั้นอากาศาไม่ต้องเสียใจนะ คนที่ปั้นอากาศาไม่ต้องเสียใจก็คือคุณได้ใช้ต่อแน่นอนนะอากาศาเนี่ยยังไงมันได้ใช้แน่นอนนะอ่ะ damage อาจจะลดนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ได้ buff damage จากทางด้านของชิโนบุด้วยนะเพราะว่าปกติมันจะมีชิโนบุเป็นตัวช่วย buff อีกทีหนึ่งอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองอีกคนนึงคุณบูมแล้วกันนะคนนี้ก็เอ่อตึงอยู่เหมือนกันนะพลังก็ห้าล้านสี่กว่าๆตัวละครก็ถือว่า meta ทีม meta พอสมควรมา ลองดูลองดู ทุบเข้าไป แล้วทุบเข้าไป แล้วก็ฮิวเข้ามาอ่ะ ฮิวนี่อากาศาจะได้ buff damage ด้วยนะไอที่เป็นเลือดรอบๆตัวเนี่ยของเนซึโกะโอเคไล่ตีไล่ตีโอเคสี่แสนกว่า พาพอให้ สาม stack โป่งเข้าไปโดนทุบอ่ะตายสอง ทุบมาอีกทีนึง ตี โอเคโดนต่อย ulti ต่างเข้าไปล้านล้านสามกว่า เบิ้ลอีกทีนึง รวมๆแล้วสองล้านกว่า มาเนสโกะฮิวมา โป้งโอเคทำให้ตอนนี้เราได้สิบ stack แล้วนะชิวๆกิยูเขาน่าจะ ulti ใส่อากาศะแหละ แต่ว่าไม่อากาศะเราไม่ติดใบอยู่นะไม่น่ามีปัญหา โอเค ulti ใส่เนซุโกะ โป้งอ่ายังโดนสเปซโดนอากาศะอยู่มา สิบหกล้านตายสาม มันต่อยแบบแรงแบบแรงสะใจมากนะเมื่อกี้ผมดูไม่ทันนะว่ามันติดคีหรือเปล่านะ ถ้าถ้าเมื่อกี้ไม่ติดคีแปลว่าถ้าติดคีเนี่ยมีโอกาสยี่สิบล้านอยู่นะ เพราะอากาศะผมเนี่ยคีมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอะ ตีตีเข้าไปไล่ตีกันไป อ่า ทุบเข้าไปเจ็ดแสน ก็ทุบเข้าไปคืนอีกทีนึงล้านกว่า ตึงๆ damage ไปยี่สิบห้าล้านเนี่ยเห็นไหม damage แทบจะ pure ๆเลยยี่สิบห้าล้านเนสโกะล้านหกนิดๆอ่ะก็ไม่เป็นไรยังถือว่า อากาศะก็ยังเป็น the best damage อยู่นะอืมตึงมากอันนี้ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ผมภูมิใจบ้างในการปั้นนะเพราะว่าเราอัพอัพอากาศะแบบเยอะมากนะเห็นอย่างเงี้ยผมอัพอากาศะแบบอัดไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคอมมาเห็นไหมเลเวลห้าสิบแล้วสามอันก็ตอนนี้ไปทำเอ่อไปทำตัวชิโนบุอยู่ก็คือเดี๋ยวรออัพ อ่าคอมมาชิโนบุเนี่ยเลเวลสามสิบหมดทุกก้อนเนี่ยผมจะมาทำการอัพอีกสองอันของอากาศะให้เลเวลห้าสิบนะแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามหาอ่าคอมมาดีวายอันเนี้ยให้เป็นสีแดงแล้วก็นะพลังน่าจะเด้งขึ้นมาเป็นประมาณสองล้านห้ากว่าๆนะแล้วก็ถ้าผมทำเอ่อพวกอย่างอื่นครบทุกอันอ่ะผมว่าสองล้านห้าเนี่ยน่าจะชิวๆสบายเลยแล้วก็ทางด้านของพวกอาหารอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมความสัมพันธ์อากาศะเนี่ยอยู่ที่เลเวลแปดนะแล้วก็อาหารเนี่ยอ่าไข่มุกนี้ผมเก็บไว้ให้รอเกียวมีแล้วกันนะแล้วก็อาหารของอากาศะเนี่ย ข้าวปั้นสิบเอ็ดอันเต็มอ่าโอเด้งสิบเอ็ดอันเต็มข้าวหน้าปลาไหลสิบเอ็ดอันเต็มแล้วก็เอ่อมันอะไรคิวด้งเหรอหรืออะไรพวกเนี้ยอ่ะ อันนี้ก็สิบเอ็ดอันเต็มนะแล้วก็อย่างพวกอันเนี้ยสีทองเนี่ยก็สามทับแปด เจ็ดทับแปด ห้าทับแปด ห้าทับแปด สองทับแปดนะส่วนอันหลังนี้ก็ยังไม่มีแล้วก็เอ่ออันนี้มันชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ อ่าทูน่าทูน่าก็ห้าทับเจ็ดแล้วแล้วก็ทางด้านของอ่าซันมาอันนี้ก็เจ็ดทับเจ็ดแล้วก็คือเราอัดไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแล้วก็รางวัลอันนี้ เดี๋ยวถ้าเลเวลเก้าเนี่ยเราจะได้ทางด้านของเศษอากาศะอีกอันนึงเท่ากับว่าผมจะรวมอากาศะได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ถ้าเลเวลสิบกับสิบเอ็ดเนี่ยเราจะได้เป็นทางด้านของอ่าเมียนี้ก็คือเพิ่ม เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นเพิ่ม Attack อ่า Attack อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะก็คืออากาศะเนี่ยเดี๋ยวผมอัพสุดไปเลยนะยังไงมันก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆนะเออเอาเป็นตัวที่ผมน่าจะชอบที่สุดเลยนะในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่ง มนุษย์หรืออสูรนะรวมทั้งสองฝั่งเลยนะก็คือผมชอบอากาศะสุดแล้วก็ ตัวถัดไปที่ชอบเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของ ฮังเทงูอ่ะฮังเทงูร่างร่างสุดท้ายร่างที่เป็นร่างร่างร่างรวมของอันสุดท้ายแล้วอ่ะเอออันนั้นคือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างชอบมากแล้วจริงๆตัวอื่นก็มีค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าในเกมมันยังไม่ได้เอาเข้าเนาะแล้วก็เราก็อ่าเวยอากาศะตอนนี้มากๆแล้วก็ดาคินี่ก็ทำเหมือนกันนะเห็นอย่างนี้ก็พลังค่อนข้างเยอะอยู่ล้านแปดแล้วก็อีกอันนึงที่ผมอยากที่ผมอยากจะพูดก็คือ อ่าทันจิโร่ร่างปานตะวัน <laughs> อันนี้คือแบบสองจิตสองใจมาก คือแบบมันต้องใช้สามดาวลุงเว้ยสามดาวลุงมันถึงจะได้คิ้วทันจิโร่ และซึ่งไออันเนี้ย มันมารอบเดียวแล้วมันมันไปเลย มันไม่มันไม่วนมา เราจะเอายังไงดี ถามหน่อยดิเราจะเอายังไงดี ถ้าเราอัพแค่เนี่ยสองดาวลุงเอ้ยสองดาวฟ้าเนี่ยเราได้กรอบ แต่ถ้าเราไปสามดาวลุงเนี่ยเราจะได้เป็นทางด้านของอันนี้ด้วย แล้วก็เอ่อถ้าผมเอาไปถึงจนถึงสามดาวลุงเนี่ย ผมว่ากิจกรรมอันเนี้ยผมน่าจะดันอันดับสองได้สบายๆ เผลอๆเนี่ยอาจจะดันอันดับหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าตอนซานิมิเนี่ยผมจำได้ว่าซานิมิผมเนี่ยสามดาวลุงเนี่ยแล้วก็ผมดันพลังของมันเนี่ยประมาณล้านแปดล้านเก้าซึ่งถ้าเป็นเปรียบเทียบกับปัจจุบันเนี่ยผมสามารถดันเป็นอันดับหนึ่งได้เลย แล้วก็ เดี๋ยวรอบเนี่ยผมว่าจะ อ่าตอนกิจของซานิมิเนี่ยอาวุธเฉพาะ อี เอ็กซ์ เนี่ยผมไม่ได้อัพแต่ว่ารอบเนี่ยผมจะอัพอาวุธของทันจิโร่ถ้าผมทำนะผมจะอัพอาวุธทันจิโร่เลเวลสามสิบเลยก็คือถ้าเราเอาทันจิโร่ลุงเนี่ยขั้นต่ำกิจเนี่ยเราต้องได้อันดับสองถึงอันดับอันดับหนึ่งถึงอันดับสองเพื่อที่จะได้เป็นการเขาเรียกว่าเราใช้ เศษตัวละครเนี่ยเพื่อเป็นการหาไอ้โพเน็กอันเนี้ยเพื่อมาให้ทางด้านของเกียวมีในอนาคตเพราะว่าอันเนี้ยมันตีเป็นมูลค่าไม่ได้ ถ้าเราไม่อัพอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันมันไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้ก็คือมันไม่สามารถเติมเพื่อได้นี้มาเลยเพียวๆมันต้องมาชิงกับคนอื่นเขาชิงกับกิจกรรมอย่างนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มที่เราจะทำเหมือนกันซึ่ง ตอนนี้หีบผมมีอยู่สิบสามอันหีบผมมีอยู่สิบสามอันผมมีทันจิโร่อยู่แล้วหนึ่งตัวมันต้องใช้ประมาณสักสิบสี่ตัวได้นะถึงจะสามารถทำทำเป็นเอ่อสามดาว สามดาวลุงได้ ซึ่ง ก่อนจะถึงชิโนบุเนี่ยผมว่าผมน่าจะหาทันอยู่หาหาทันแล้วก็รวมกับตั๋วฟ้าเนี่ยเราน่าจะทำชิโนบุสามดาวลุงได้สบายๆก็คือไม่น่าจะมีปัญหากับชิโนบุเพราะว่าตัวถัดไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นเกียวเมสูงหรือว่าต่อให้ตัวถัดไปเป็นทางด้านของเอ่อชิโนบุเนี่ยเราก็ผมว่าผมสามารถหาของมาอัพได้ทันอยู่ เออเอาไงดีเอาดีไหม <laughs> สามดาวลุงทันจิโร่ปานตะปานเพลิงเนี่ยก็คือมันอาจจะไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าผมอยากเก็บไอเนี่ยพวกกรอบกับอ่าโปรไฟล์ให้มันครบอ่ะเออมันน่าจะน่าจะดีนะ <laughs> มันน่าจะดีนะเออเอาไงดีก็ลองคอมเมนต์หน่อยนะว่าผมควรจะทำยังไงกับทันจิโร่ร่างปานตะวันดีนะเออก็อ่ะคลิปวันนี้เอาเป็นเพียงสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะก็ ก่อนจากการขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูก เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมหรือราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel และจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist แบงขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม